สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็น ชาววันจันทร์นะครับผู้เกิดวันจันทร์ดวงในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับในเรื่องการงานการเงินของชาววันจันทร์นะครับว่าการงานธุรกิจของท่านในปีหน้าฟ้าใหม่นี้จะรุ่งเรืองเฟื่องฟูขนาดไหนนะครับ ที่จะพอรู้แนวทางคร่าวๆเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมานะครับ ก็พิจารณารับชมรับฟังนะครับพิจารณาเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในปีหน้านะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่หมอหยุ่นได้อ่านออกมานะครับก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นคำพยากรณ์ที่ดีทั้งหลายเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จขึ้นจริงสมหวังสมปรารถนาสร้างความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับนำความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มาให้กับชาววันจันทร์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ การติดตามรับชมรับฟังทั้ง ชมคลิปฟังคลิปทั้งชมโฆษณา นะครับก็ขอขอบพระคุณการสนับสนุนต่างๆการติดตามต่างๆนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับก็มาดูกันนะครับว่าผู้เกิดวันจันทร์นะครับจากวันจันทร์ในเรื่องการงานการเงินของท่านในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับพอจะรู้แนวทางคร่าวๆในลักษณะ ใดบ้างนะครับในปีหน้าฟ้าใหม่นี้ในทิศทางของ ความสำเร็จนะครับในการงานธุรกิจการเงินของท่านชาววันจันทร์นะครับ ไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับหนึ่งไม้เท้านะครับทิศทางของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เข้ามานะครับหรือได้รับข่าวดีๆในปีหน้าฟ้าใหม่นี้กับการเริ่มต้นไปสู่กรการเจริญเติบโตงอกงามรุ่งเรืองนะครับใครที่ปีที่ผ่านมานั้นไม่มีงานทำไม่มีอาชีพนะครับก็มีโอกาสที่ท่านจะได้รับโอกาสนะครับได้มีงานเข้ามานะครับมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามานะครับหรือท่านไปสมัครงานเอาไว้ก็มีโอกาสถูกเรียกตัวในการที่จะได้มีอาชีพมีรายได้รายรับสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับหรือบางท่านอาจจะมีการเรียกว่าเปิดกิจการเป็นของตัวเองขึ้นมานะครับก็อาจจะไม่ได้ไปเป็นลูกจ้างลูกน้องใครนะครับก็จะสร้างธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นหรือใครที่สำเร็จอยู่แล้วในเรื่องการงานธุรกิจที่ผ่านมานะครับก็จะมีการขยับขยายต่อยอดนะครับเปิดสาขาใหม่อะไรใหม่เข้ามาก็เป็นโอกาสดีๆของการต่อยอดไปสู่ความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็เป็นทิศทางของ ความสำเร็จความเจริญงอกงามในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับหนึ่งไม้เท้านะครับปลิใบแตกยอดไปสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรือง นะครับไม่ว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับหรือที่มั่นคงอยู่แล้วก็จะมีการเริ่มต้นขยับขยายต่อยอดเข้ามาก็สู่ความเติบโตมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็เป็นความสำเร็จที่จะมีเข้ามา ในปีหน้านี้นะครับให้กับผู้ที่เป็นชาววันจันทร์นะครับ ไปไปต่อมานะครับ สิบไม้เท้านะครับ เรียกว่าปีหน้าฟ้าใหม่นี้ชาววันจันทร์นะครับก็เรียกว่าต้องเหนื่อยนะครับต้องตะลุยงานเยอะหนักเป็นภาระหนักที่ต้องรับต้องรับผิดชอบเพราะงานก็มามากมาย การที่ขยับขยายต่อยอดขยายพื้นที่ขยาย สาขาอะไรก็ตามก็ย่อมจะดึงดูดในเรื่องของออเดอร์ก็มามากกว่าเดิมนะครับก็เรียกว่าในเรื่องของการผลิตอะไรต่างๆนะครับก็เร่งในการผลิตเรียกว่ารับมือกันต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับ จัดสรรเวลาจัดสรรการผลิตให้ตันกับสถานการณ์ของออเดอร์ที่มีเข้ามาหรือการให้บริการในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับก็เรียกว่ามีผู้เข้ามาใช้บริการอย่างมั่งคั่งนะครับที่จะทำให้ท่านดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาแต่ว่ารายได้รายรับนี้เข้ามาเยอะก็ตามนะครับแต่ท่านก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับต้องเรียกว่า หยาดเหงื่อแลกเงินนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น ได้รับผลประโยชน์มากมายนะครับที่เข้ามา เรียกว่าปีหน้าฟ้าใหม่นี้ทำงานสายตัวแทบขาดเขาว่าได้พูดง่ายๆอย่างนั้นนะครับชาววันจันทร์นะครับที่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องทุ่มเทแต่ก็คุ้มค่านะครับแปดเหรียญที่จะทำให้การงานของท่านนั้นดึงดูดรายได้รายรับเข้ามานะครับสังคมก็เปิดโอกาสให้ท่านนั้นมีความเติบโตเป็นแปดเหรียญนะครับและก็ท่านพัฒนานะครับสร้างโอกาสให้ท่านพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านที่มีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีการพัฒนาก็ทำให้ท่านนั้นมีคุณภาพในเรื่องของการผลิตการให้บริการอะไรต่างๆนะครับก็ได้รับการนิยมมากยิ่งขึ้นก็ส่งผลให้ท่านดึงดูดในเรื่องของออเดอร์นะครับก็มาผู้มาใช้บริการทำให้ท่านนั้น มีรายได้รายรับเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อของมีคุณภาพมีประสิทธิภาพก็เรียกว่าการบอกขานปากต่อปากนะครับก็ส่งผลให้ได้รับสิ่งดีๆเข้ามา กับ การที่มีออเดอร์เยอะนะครับแล้วก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นขยันมากขึ้นสังคมก็เปิดโอกาสความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับสังคมให้การยอมรับสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีพลังแห่งความรักนะครับสองถ้วยพลังแห่งความรักความสามัคคีก็มาเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนเป็นกำลังใจ นะครับให้กับ ชาววันจันทร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะครับก็จะเข้ามาเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับให้ท่านมีพลังมีความ ทุ่มทุ่มเทใส่ใจในการที่จะดูแลในการที่จะพัฒนาในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานอะไรต่างๆนะครับให้มี คุณภาพมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นก็เป็นพลังอบอุ่นนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนในท่านนั้นมีความเติบโตต่อไปนะครับ ก็เดอะเมจิเชียนนะครับ การสื่อสารการเจรจาการเรียกว่าการ คุยกันการสร้างโอกาสของการร่วมแรงร่วมใจนะครับไม่ว่าจะเป็นระหว่างลูกน้องกับหัวหน้าเจ้านายกับลูกจ้างนะครับก็มีพลังในการที่จะ สร้างโอกาสดีๆนะครับที่จะทำให้ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนั่นเองโดยมีชิกเชียนเรียกว่าปีหน้าฟ้าใหม่นี้ท่านก็จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่ มากมายนะครับโดยเมจิกเชียนเรียกว่าถ้า ลูกน้องกับหัวหน้านะครับก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับสื่อสารกันด้วยความเข้าใจในทิศทางที่ดีก็ส่งผลให้เกิดความสำเร็จง่ายดายก็ดึงดูดในเรื่องของความสำเร็จก็มาดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับที่ได้รับร่วมกันทั้งนายจ้างลูกจ้างทั้งเจ้าของกิจการทั้งลูกจ้างนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะสร้างดึงดูดเงินเข้ามาร่วมแรงร่วมใจกัน นะครับก็ เส้นทางของความรุ่งเรือง ไม่ว่าจะมีอะไรก็มาก็ตามนะครับก็สามารถที่จะพลิกสถานการณ์ต่างๆก็ไปสู่ของการเริ่มต้นโอกาสดีๆที่จะดึงดูดเงินสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้น แล้วก็อาจจะมีนะครับในเรื่องของการคิดมากนะครับอาจจะเป็นสิ่งสำคัญใน อดีตเป็นศัตรูสำคัญนะครับในปีหน้านี้กับชาววันจันทร์นะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะกังวลนะครับอาจจะ กังวลอะไรกังวลในสถานการณ์ที่บางทีท่านอาจจะเหนื่อยมากจนเกินไปแล้วก็เก็บมา เพราะว่าการงานไม่ได้ส่งปัญหานะครับเพียงแต่บางทีอาจจะเหนื่อยมากเกินเกินไปนะครับแล้วก็มา ทำให้ท่านบางทีก็พักผ่อนไม่เต็มที่บ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าการที่เราลุยงานมากจนเกินไปแล้วก็ทำให้ไม่มีเวลาพักผ่อนเท่าที่ควรก็จะส่งผลให้เราอาจจะไปกังวลในเรื่องของสุขภาพก็ได้นะครับที่กลัวว่าจะเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้นะครับจากวันจันทร์เพราะฉะนั้นก็สร้างพลังแจ่มใสให้เบิกบานนะครับเพราะว่าการงานแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยเราก็ทำไปตามหน้าที่ของเรารับผิดชอบนะครับก็ทำให้ทันตามเวลาให้มีคุณภาพให้มีประสิทธิภาพด้วยความใส่ใจด้วยความขยันแต่ก็จัดสรรในเรื่องของเวลานะครับให้มีการพักผ่อนให้เหมาะสมด้วยเพื่อร่างกายจะได้พักผ่อนสู่ความแข็งแรงเพื่อที่จะได้ลุยงานในปีหน้านะครับก็ไม่ต้องไปกังวลกับสถานการณ์ใดๆนะครับ สร้างพลังจิตใจแจ่มใสเบิกบานอยู่เสมอนะครับแม้จะมีสถานการณ์ของการคิดอะไรก็ตามก็เป็นคิดในแง่สร้างสรรค์นะครับคิดในแง่บวกไว้เสมอคิดในแง่ที่เป็นการเรียกว่าเป็นการขบคิดวิเคราะห์นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาแล้วก็เพื่อสร้างความเติบโต คิดเพื่อกำจัดปมด้อยจุดด้อยออกไปแล้วก็เสริมศักยภาพของ จุดเด่นเข้ามาก็จะเป็นความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับไม่ใช่ไปคิดในกังวลที่ประเภทเอามือขายหน้าผากคิดจนนอนไม่หลับนะครับก็จะทำให้เราเสียสุขภาพแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ตามนะครับก็จัดสรรเวลาให้เหมาะสมพักผ่อนออกกำลังกายนะครับให้เหมาะสมก็จะทำให้เรามีพลังจิตใจแจ่มใส ในการที่จะดูแลการงานธุรกิจของท่านที่จะพัฒนาให้สู่ความเติบโตก้าวหน้าต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ เพราะอย่างไรก็ตามพลังแห่งความรักนะครับพลังแห่งความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหัวหน้าจะเป็นคนรักคนในครอบครัวก็ตามนะครับมีพลังเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนให้ท่านมีพลังในการที่จะต่อสู้ในการที่จะฟันฝ่าแม้งานจะเยอะจะเหนื่อยก็ตามนะครับหรือจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามนะครับแต่มีพลังอบอุ่นมาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ท่านได้ตะลุยนะครับในการที่จะ สร้างโอกาสของความเจริญเติบโตในปีหน้าใหม่นี้กับชาววัน จันทร์นะครับเด็กถือเหรียญนะครับก็ยกระดับความเติบโตเข้ามานะครับอาจจะมีโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่บางทีชาววันจันทร์ ได้โอกาสในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับในการเริ่มต้นเพราะว่า ไพ่ใบแรกขึ้นมาในเรื่องของการเริ่มต้นหนึ่งไม้เท้านะครับในเรื่องการงานธุรกิจบางท่านปีที่ผ่านมาท่านอาจจะมีการเขียนแปลนเอาไว้นะครับในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับอาจจะเป็นโครงการใหม่ๆที่เตรียมการเอาไว้แต่ปีหน้าปีที่แล้วนะครับปีที่ผ่านมานั้นไม่มีโอกาสในการที่จะ ได้เริ่มต้นอาจจะเรื่องอาจจะเกี่ยวกับหุ้นส่วนบ้างอะไรบ้างไม่มีนะครับหรือในเรื่องเงินทุนในการที่จะใช้ เงินทุนสนับสนุนนะครับก็อาจจะปีใหม่นี้ท่านได้โอกาสนะครับอาจจะได้พบกับหุ้นส่วนที่มีคุณค่ามีคุณภาพนะครับเข้ามาทำให้ท่านนั้นได้รับหุ้นส่วนที่ดีนะครับที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูมาร่วมในการที่จะให้ท่านดำเนินการนะครับนำโครงการนั้นมายกระดับนะครับมาสร้างให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นจริงๆนะครับก็เป็นเส้นทางของการเริ่มต้นสู่ความสำเร็จยกระดับของความเจริญเติบโตเพราะ The Magician ก็เป็นไพ่ของการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นที่มีเข้ามานะครับแล้วก็ไพ่จะเด้งออกมาสิบเหรียญนะครับบางท่านก็อาจจะมีโอกาสไปลงทุนในต่าง ถิ่นแดนไกลก็ได้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับสิบเหรียญในเรือนของมรณะเกี่ยวกับถิ่นแดนไกลโพ้นนะครับก็อาจจะบางท่านก็อาจจะไม่ได้ ลงทุนในที่ที่อยู่อาศัยอยู่นะครับอาจจะไปร่วมหุ้นกับ หุ้นส่วนแล้วก็อาจจะมีทำเลที่หุ้นส่วนก็อยู่ในถิ่นแดนไกลนะครับก็จะไปใช้ในสถานที่นั้นนะครับที่อาจจะไปลงทุนในแล้วก็จะเกิดความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์สิบเหรียญนะครับกับความสำเร็จที่ดึงดูดผลประโยชน์ผลได้รับรายได้ในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์บางท่านก็เกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ตามแต่หรือเป็นนายหน้าอะไรก็ตามนะครับในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับท่านก็จะเจรจาปล่อย ได้ง่ายๆนะครับเป็นนายหน้าเป็น นักขายประกันอะไรก็ตามแต่ในเรื่องของการใช้การสื่อสารใช้การประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการใช้วาจาก็จะทำให้สำเร็จคล่องตัวในการที่จะดึงดูดผลส่วนแบ่งผลเปอร์เซ็นต์ผลกำไรเข้ามานะครับสู่เส้นทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน นะครับทางทรัพย์สินผลประโยชน์ที่ได้รับเข้ามาที่เกิดจากความสำเร็จนะครับแล้วก็ไปในเรือนที่เก้านะครับจะบ่งบอกถึง เจ็ดเหรียญนะครับอะไรที่ท่านรออยู่นะครับก็จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองเข้ามาสมดังรอคอยก็เจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าที่เป็นมานะครับก็เป็นโอกาสดีๆของความสำเร็จนะครับที่จะมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่ท่านรอคอยที่ปีที่ผ่านมาท่านดำเนินการหรือในเรื่องของการที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆที่กล่าวมานะครับที่มีการเตรียมการวางแผนรอคอยรอจังหวะในเรื่องของเงินทุนบ้างอะไรบ้างรอเวลารอทิศทางของต่างสังคมนะครับว่าจะเปิดอำนวยในเส้นทางของเส้นทางของความปลอดโปร่งสดใสอะไรให้เกิดขึ้นก็เป็นโอกาสดีๆนะครับในปีหน้านี้ซึ่งอาจจะสังคมก็เปิดเส้นทางโอกาสดีๆนะครับแล้วก็หุ้นส่วนก็เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนอะไรก็อยู่ในสภาพของการคล่องตัวแล้วก็ทำให้ท่านนั้นมีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับที่รอคอยอยู่ก็จะประสบความสำเร็จสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปภายใต้สำรับนะครับโอกาสของการเริ่มต้นโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญหนึ่งเหรียญนะครับในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านที่จะส่งผลเม็ดเงินมากมายบางท่านก็อาจจะเกี่ยวกับโครงการใหญ่ๆที่มีเข้ามาได้ด้วยนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับอาจจะเป็นโครงการอยู่ในต่างประเทศเพราะสิบเหรียญอยู่ในเรือนมรณะดินแดนไกลนะครับอาจจะคว้าโอกาสของการช่วงชิงโอกาสอะไรในปีหน้านี้นะครับที่เป็นโครงการที่จะ ทำให้ท่านนั้นมีผลประโยชน์ผลกำไรมากมายนะครับเป็นโครงการเริ่มต้นที่ดีๆที่มีเข้ามานะครับแล้วก็ การร่วมแรงร่วมใจการเป็นเทคทีมที่ดีนะครับเรียกว่าเป็นทีมเวิร์กที่ดีการร่วมแรงเพราะว่ามีพลังของการสื่อสารการคุยการเจรจากันอะไรด้วยความเข้าใจในทิศทางที่ดีก็ส่งผลให้เป็นการสนับสนุนสู่ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะสื่อสารในลักษณะใดนะครับได้การยอมรับในทิศทางที่ดีกับความคิดความเห็นงานของท่านนะครับที่จะเป็นพลังของความเจริญเติบโตแล้วก็ใน ไปแต่สำหรับที่สามเดือนใบสุดท้ายนะครับราชินีถือเหรียญนะครับการมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะดึงดูดเงินเข้ามาอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งกับความสำเร็จนะครับท่านบริหารจัดการในทิศทางที่ดีนะครับกลยุทธ์ต่างๆในการที่สร้างโอกาสไม่ว่าจะเริ่มต้นใหม่อะไรก็ตามนะครับหรือที่ดำเนินการอยู่แล้วการทำงานร่วมงานกับผู้อื่นร่วมเทคทีมที่ดีนะครับก็ส่งผลให้สู่ความรุ่งเรืองนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์หรือจะเป็นงานอาชีพเพียงลำพังก็ตามนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การสื่อสารการเจรจาการคุยคุยกันตามเพียงลำพัง คนเดียวก็โอกาสของความเจริญเติบโตนะครับไม่ว่าจะเป็นนักขายประกันนัก เป็นนายหน้านักบรรยายนักวิทยากรอะไรต่างๆนะครับที่จะสร้างความ สำเร็จและก็มีงานใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการได้รับการว่าจ้างให้ไปพูดไปบรรยายอะไรก็ตามแต่ในปีหน้าฟ้าใหม่นี้ก็เรียกว่ารับมือกันเต็มไม่หวัดไม่ไหวนะครับเพราะว่ามีการได้รับการใช้บริการมากมายแล้วก็ในเรื่องของการผลผลิตอะไรต่างๆนะครับออเดอร์ก็เข้ามาเยอะนะครับที่จะต้องผลิตให้ทันกับสถานการณ์ของออเดอร์ที่สั่งมาก็เกิดความสำเร็จสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องนะครับในปีหน้าฟ้าใหม่นี้สร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางการเงินนะครับไปที่ขึ้นมา นะครับทั้งแปดเหรียญทั้งราชินีถือเหรียญทั้งสิบเหรียญนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่ารายได้รายรับนั้นมาก็คือต้องเสียหยาดเหงื่อหยาดเหงื่อนะครับแลกเงินก็คุ้มค่านะครับเพียงแต่ระมัดระวังในเรื่องของทั้งสุขภาพและก็เรื่องของการคิดมากนะครับสุขภาพกายสุขภาพใจที่ชาววันจันทร์นั้นบางทีก็จะเรียกว่ากังวลจนเกินเหตุไปก็ได้ในบางสถานการณ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพกายใจให้มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ดูแลการงานธุรกิจของท่านสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์โอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับก็เป็นเส้นทางของการเริ่มต้นที่มี ในเรื่องของ ดึงดูดผลกำไรผลมากมายนะครับบางท่านปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับชาววันจันทร์โอกาสของการมีโชคลาภลอยกับ เสี่ยงดวงดวงก้อนใหญ่ๆปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ถูกรางวัลใหญ่ๆอะไรที่จะมีเข้ามาได้ด้วยสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ตามการเงินต่อไปนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องการงานการเงินปีหน้าฟ้าใหม่นี้ของพุทธิเจ้าวันจันทร์นะครับก็ได้รับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในลักษณะตามคำทำนายนี้นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ